ตำรวจภูธรระยอง และฝ่ายปกครองระยอง ปล่อยแถวเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้น ระดมกวาดล้างอาชญากรรม และยาเสพติดตามนโยบายของรัฐบาล สร้างความเชื่อมั่นของประชาชน เมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา วันที่ สิบเก้า กันยายน สองห้าหกแปด ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง อำเภอเมืองจังหวัดระยอง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายภาสกรบุญยลักษณ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดระยอง เป็นประธานปล่อยแถวเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้น ระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติด ตามนโยบายของรัฐบาล โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจสังกัดตำรวจภูธรจังหวัดระยองทั้ง สิบหก สถานี เจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาคสอง เจ้าหน้าที่กู้ภัย และเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เจ้าหน้าที่ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน ทั้ง แปด อำเภอของจังหวัดระยอง จำนวน สามร้อยหกสิบ นายเข้าร่วมภารกิจ โดยมีพลตำรวจตรีภูมินทร์สิงหสุต ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง และนายกำธรเวหน รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองร่วมปล่อยแถว ทั้งนี้สืบเนื่องจากรัฐบาลกำหนดให้การป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เป็นนโยบายเร่งด่วนสำคัญที่ต้องเร่งรัดดำเนินการให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ซึ่งจังหวัดระยองได้มีมาตรการป้องกันปราบปรามปัญหาอาชญากรรม ปัญหายาเสพติด โดยให้ตำรวจภูธรและฝ่ายปกครอง บูรณาการร่วมกันดำเนินการเอ็กซเรย์พื้นที่ ค้นหาผู้เสพ ผู้ค้า หรือผู้มีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดในทุกพื้นที่ ดำเนินการปิดล้อมตรวจค้นแหล่งที่มีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดปัญหาอาชญากรรม และเกี่ยวข้องกับยาเสพติด นำบุคคลที่ทำผิดมาลงโทษตามกฎหมาย เพื่อเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน จึงได้มีการปล่อยแถวเปิดปฏิบัติการปิดล้อมตรวจค้น ระดมกวาดล้างอาชญากรรมและยาเสพติดดังกล่าวขึ้น ตามนโยบายของรัฐบาลเพื่อสร้างความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน
ว่าการจังหวัดระยองนะครับ ก็ได้รับการร้องเรียนจากพี่น้องประชาชนผ่านช่องทางโซเชียลต่างๆ ในเรื่องของยาเสพติดที่แพร่หลายนะครับ แม้ในห่วงที่ผ่านมาเนี่ยทางตำรวจก็ดีนะครับที่บัญชาปกครองก็ได้ดำเนินการต่อเนื่อง แต่ยาเสพติดอย่างที่ทุกท่านรู้นะครับ มันไม่ได้หายไปซะทีเดียว นะครับ การที่เรา เริ่มพิธีปล่อยแถวนะครับ เพื่อที่จะกวาดล้างตรวจค้นสถานที่กลุ่มเป้าหมายต่างๆในช่วงดังกล่าว วันนี้ต้องขอบคุณทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนะครับ ร่วมกับทาง ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดฝ่ายความมั่นคงปลัดจังหวัดนะครับ ที่ได้บูรณาการกำลังร่วมกัน ดูแลทุกสุขพี่น้องประชาชนนะครับ หลังจากที่เราปล่อยแถวในวันนี้นะครับ ทุกโรงพักทั้ง สิบหก โรงพักของจังหวัดระยองรวมกับทางท่านนายอำเภอนะครับ ทุกอำเภอเลยทั้ง แปด อำเภอ จะบูรณาการกำลังร่วมกันในการค้นหาเป้าหมายเพื่อปิดล้อมตรวจค้นนะครับ ในเรื่องการจับกุมผู้กระทำความผิด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาชญากรรมทั่วไป และเรื่องของยาเสพติดด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากผ่านพ้นไประยะเวลาหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะแถลงข่าวร่วมกันกับทางตำรวจนะครับณสถานที่แห่งนี้ แต่ตอนนี้ให้ทางเจ้าที่ตำรวจรวมทั้งฝ่ายปกครองได้ทำงานก่อนครับในเบื้องต้น ครับ